รูปหล่อ รูปหล่อของพ่อ ค่าไฟเดือนนี้พิจารณาให้พ่อหน่อยลูก เฮ็ดจังไหนดี ค่าไฟเดือนนี้เฮ็ดจังไหนดีบักล่ะ นี่เห็นบ่ค่าไฟเดือนนี้บ่ต้อง อย่าเฉยเมย ผู้ใดใส่หลายกว่ากัน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท สี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทเฮ็ดจังไหนดี พิจารณาให้พ่อดูโอ้พ่อตัดขนให้ หล่อเลยบักละ บ่ต้องหันหน้าหนีเนี่ยพิจารณาให้พ่อดูเอาจังไหนดี ผู้ใดใส่ไฟหลายกว่ากัน ฮะ บักรูปหล่อ หืม อย่าอย่าเฉยเมยอย่าเฉยเมยขอร้อง ดู เอาจังไหนดีค่าไฟเดือนนี้ ฮะ ทำทาหลับ ทำทาเฉยเมย ทำทาหูทนลม บักลาบ่เป็นคนออกบักลาบ่ บ่ครับ บักรูปหล่อบ่เอ๋